ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิก เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิก
บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮิ วะศอลาตุวะสสลามุอะลารอซูลิลลาฮิ วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะลา อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ครับมาพบกันต่อนะในยามเช้ากับการเรียนรู้อัลกุรอานทางนำชีวิตรายการกุรอานทางนำชีวิตเพื่อให้ชีวิตเรานั้นเดินไปตามเส้นทางที่กุรอานได้ได้วางเอาไว้พี่น้องในอัลกุรอานที่อัลเลาะห์ได้ประทานลงมาเนี่ย เป็นเป็นอายะที่ให้เรามาใช้ทั้งในการ ดำเนินชีวิต แล้วก็ทั้งในการอิบาดะห์ บางทีนะดังที่เราได้เตือนพี่น้องอยู่บ่อยๆนะว่าบางครั้งเนี่ยเรามีความเข้าใจว่าอัลกุรอานเนี่ยมีแต่ มีแต่อะไรฮะมีแต่การอิบาดะห์มีแต่กฎเกณฑ์มีแต่การการวางรูปแบบต่างๆซึ่ง ในอัลกุรอานนั้นเนี่ยมี มีทุกอย่างให้เราได้เอามาใช้ในการดำเนินชีวิตแม้กระทั่งในการ ในการ ใช้ชีวิตของเราในการใช้ชีวิตคู่ของเราเนี่ยในการเริ่มต้นการแต่งงานในการอยู่ร่วมกันเวลามีปัญหากันเราควรทำอย่างไรแล้วเวลาที่เรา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 จะมีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราควรจะทำอย่างไรแล้วก็มีรูปแบบจากบรรดานบีต่างๆที่บรรดานบีนั้นเนี่ยได้มีได้ได้นะฮะได้อดทนต่อการยืนหยัดอยู่บนศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเวลาที่เราอ่านกุรอานเราก็ได้ได้เอาบทเรียนจากบรรดานบีต่างๆแล้วเราก็ได้รับ นะได้รับบทเรียนต่างๆเหล่านั้นมาเนี่ยเพื่อเราจะได้รู้จักการอดทนเหมือนอย่างที่บรรดานบีได้ ทำการอดทนดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้นะว่า อัชัดดุนนัสอัลอิบติลาอัลอัมบิยะมนุษย์ที่จะถูกทดสอบหนักที่สุดก็คือคือบรรดานบี ซุมมัลอัมซัลฟัลอัมซัลต่อมาคือคนที่เดินตามรอยนบีเดินตามรอยนบียุบตะลุนนัสอะลากอดรีดีนิฮิมท่านนบีได้บอกว่ามนุษย์เนี่ยจะถูกทดสอบตาม ขนาด ขอบเขตของศาสนาของเขา หมายความว่าถ้าหากว่าในเรื่องศาสนาของเขาเนี่ยมีความมั่นคงมีความแน่วแน่เขาจะโดนทดสอบมากเหมือนที่บรรดานบีโดนทดสอบเพราะฉะนั้นเวลาที่เรารู้ว่าบรรดานบีโดนทดสอบหนักเนี่ยในอัลกุรอานมีการเล่ามีการพูดถึงบรรดานบีต่างๆซึ่งบททดสอบของบรรดานบีต่างๆนั้นมากมายเวลาที่เราอ่านเรื่องราวของบรรดานบีเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าบททดสอบที่เราได้ได้ผ่านมาหรือว่าบททดสอบที่ผ่านในชีวิตเราในทุกวันนี้เนี่ยหรือที่ผ่านมาหรือว่าที่เรากำลังเผชิญอยู่เนี่ยเป็นบททดสอบที่น้อยมากถ้าเทียบกับที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ได้ทดสอบบรรดานบีเพื่ออะไรฮะเพื่อให้เราได้รู้ว่าคนยิ่งเวลาที่ยืนหยัดอยู่บนศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ยบททดสอบมันจะตามมา วันนี้เรายังอยู่ในซูเราะห์อัลมาอิดะห์ ในอายะที่ สี่สิบห้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ว่าวะกะตะบะนาอะลัยฮิมฟีฮาอันนันนัฟซบินนัฟส์วัลไอนะบิลไอนิวัลอันฟบิลอันฟวัลอุซุนะบิลอุซุนวัสซินนะบิสซินวัลจุรูฮะกิซอส อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงตรัสว่า วะกะตะบะนาอะลัยฮิมกะตะบะนาอะลัยฮิมหมายความว่าและเราได้เราได้วางเป็นกฎเกณฑ์ให้กับพวกเขาวางเป็นสิ่งที่เป็นเป็นสิ่งจำเป็นให้กับพวกเขาว่ากะตะบะนาอะลัยฮิมฟีฮาคือในคัมภีร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยว่าอันนันนัฟซบินนัฟส์ แท้จริงชีวิตนั้นต้องชดใช้ด้วยกับชีวิตวัลไอน์บินไอน์แล้วก็ตาก็ต้องชดใช้ด้วยกับตาวัลอันฟบิลอันฟแล้วก็จมูกก็ต้องชดใช้ด้วยกับจมูกวัลอูซุนบิลอูซุนแล้วหูก็ต้องชดใช้ด้วยกับหูวัสซินบิสซินแล้วก็ฟันก็ต้องชดใช้ด้วยกับด้วยกับฟันวัลจูรูฮะกิซอสและจูรูฮ์จูรูฮ์คือบาดแผลต่างๆที่เราได้เราได้ ได้โดนกระทำมาโดยโดยที่มีการตั้งใจนะก็ถือว่าต้องมีการต้องมีการกิซอสต้องมีการชดใช้คืนและอัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้บอกว่าฟามันตะซัดดะกะบิฮิฟะฮุวะกัฟฟาเราะตุลละห์ ดังนั้นใครก็ตามที่ได้ตะซัดดะกะบิฮิก็คือใครก็ตามที่ได้อภัยให้ นะอภัยให้กับคนที่คนที่ได้มาทำไม่ดีกับเขาคนที่ได้มาละเมิดสิทธิของเขาคนที่ได้มามามาทำร้ายร่างกายของเขาในในในสิ่งต่างๆที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวมาเนี่ย ฟะมันตะซัดดะกะบิฮิฟะฮุวะกัฟฟาเราะตุลละห์ก็ถือว่าเป็นอะไรฮะเป็นการกัฟฟาเราะห์สำหรับเขาคือถือว่าเป็นการลบล้างบาปให้กับคนที่ทำผิด เพราะในใน ในความผิดครั้งนี้เนี่ยเป็นความผิดฮักกุลอาดัมแล้วก็มีฮักกุลลอฮ์อยู่เพราะว่าไปละเมิดสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงห้ามไว้เพราะนั้นในเมื่อมนุษย์เนี่ยได้ทำการอภัยให้ อัลเลาะห์ตะอาลาพระองค์ทรงเป็นผู้ที่มีอภัยเหนือกว่ามนุษย์อยู่แล้วเพราะนั้นเวลาที่มนุษย์อภัยให้เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาก็ทรงอภัยให้เช่นกันวะมันลัมยะฮกุมบิมาอันซะลัลลอฮ์ฟะอูลาอิกะฮุมุซซอลิมูนแล้วใครก็ตาม ที่ได้ไม่ตัดสินด้วยกับสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงประทานมาฟะอูลาอิกะฮุมุซซอลิมูนคนเหล่านี้เนี่ยถือเป็นเป็นบุคคลที่อะไรฮะเป็นผู้ที่ได้อาธรรมยิ่งคือผู้ที่ได้อาธรรมผู้ที่ไม่ได้ไม่ได้เอ่อไม่ได้ใช้กฎเกณฑ์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ได้วางมาเพราะนั้นพี่น้องในอายะห์ก่อนหน้านี้เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าวะมันลัมยะฮกุมบิมาอันซะลัลลอฮ์ฟะอูลาอิกะฮุมุลกาฟิรูนและใครก็ตามที่ไม่ได้ไม่ได้ตัดสินด้วยกับสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ประทานลงมาคนเหล่านั้นเนี่ยเพราะเขาทั้งหลายคือผู้ที่เป็นเป็นกาเฟรผู้ปฏิเสธแล้วในอายะนี้อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าวะมันลัมยะฮกุมบิมาอันซะลัลลอฮ์ฟะอูลาอิกะฮุมุซซอลิมูนและใครก็ตามที่ไม่ไม่ไม่ตัดสินด้วยกับสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ประทานลงมาฟะอูลาอิกะฮุมุซซอลิมูนคนเหล่านั้นเนี่ยพวกเขาทั้งหลายคือผู้ที่ ได้ทรงอาธรรมยิ่งเป็นผู้ที่อาธรรมยิ่ง และในอายะหลังจากนี้เนี่ยอายะที่สี่สิบเจ็ดอายะสี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สามอายะต่อกันนะพี่น้องอัลเลาะห์ตะอาลาได้จบท้ายอายะด้วยกับคำว่าวะมันลัมยะฮกุมบิมาอันซะลัลลอฮ์ และใครก็ตามที่ไม่ได้ตัดสินด้วยกับสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ประทานลงมาเนี่ยในอายะที่สี่สิบเจ็ดอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าฟะอูลาอิกะฮุมุลฟาซิกูนคนเหล่านี้เนี่ยพวกเขาทั้งหลายเป็นเป็นพวกที่ อะไรนะคนฟาซิกเป็นคนที่เลวมากตรงนี้เนี่ยอิบนุอับบาสได้อธิบายอายะนี้อิบนุอับบาสคือใครอิบนุอับบาสคือซอฮาบะห์ซอฮาบะห์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขอดุอาให้กับเขา ว่าอัลลอฮุมะฟักกิฮุฟิดดีนวะอัลลิมฮุตตะวีลโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงให้เขาได้มีความเข้าใจเรื่องของศาสนา และขอให้เขาได้มีความเข้าใจในเรื่องของการการตัฟซีรการอธิบายอัลกุรอาน และเขาได้รับฉายาว่าฮับรุลอุมมะห์เป็นน้ำหมึกแห่งประชาชาตินะครับอับดุลลอฮ์บินอับบาสคือคนที่มีความรู้ในเรื่องของการตัฟซีรอิบนุอับบาสได้อธิบายอายะนี้แล้วเราก็ได้บอกว่ากุฟรุนดูนะกุฟรคือการปฏิเสธที่อะไรฮะที่อยู่ เบากว่าการเป็นกาเฟร หมายความว่าเป็นการปฏิเสธที่ไม่ถึงขั้นการตกจะตกศาสนาจากการสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิม นี่คือความคำคำอธิบายของซอฮาบะห์ที่ได้มีความเข้าใจอัลกุรอานมาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นตรงนี้นะพี่น้องฮะตรงนี้เป็นเป็นประโยชน์ในการที่เราได้ ได้เรียนรู้จากบรรดาอุลามะจากซอฮาบะห์แล้วเราเราได้เราได้จะได้ไม่ทำความเข้าใจเอาเองถ้าเราเข้าใจเอาเองในอายะนี้เนี่ยเราจะเข้าเข้าใจได้ว่าคนที่มีคุณลักษณะแบบนั้นเนี่ยพวกเขาทั้งหลายคือกาเฟรผู้ปฏิเสธแต่อิบนุอับบาสได้มาอธิบายให้เราฟังจากความเข้าใจที่เขาได้จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเนี่ยว่าฟาอูลาอิกะฮุมุลกาฟิรูนฮุมุลซอลิมูนฮุมุลฟาซิกูนก็คืออะไรฮะกุฟรุนดูนะกุฟรซุลมุนดูนะซุลฟิสกุนดูนะฟิสกก็คืออะไรฮะก็คือการปฏิเสธที่ไม่ถึงขั้นการตกศาสนา เพราะฉะนั้นนี่คือความความเข้าใจจากซอฮาบะห์เราจะเห็นว่าใน ในการตัฟซีรกุรอาน ในการอธิบายกุรอานเนี่ยจะมีการอธิบายของซอฮาบะห์มากกว่าการอธิบายของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องอะถามว่าเพราะอะไรตรงนี้ในบรรดาอุลามะได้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 ตอบให้กับเราหนึ่งในหนึ่งในผู้ที่บันทึกอัลกุรอานด้วยกับบินมะซูรด้วยกับตัวบทหลักฐานนี่คืออิบนุกะซีร อิบนุกะซีรในการบันทึกของเขาส่วนมากเนี่ยเป็นการบันทึกที่การอธิบายอัลกุรอานด้วยกับคำพูดของบรรดาซอฮาบะห์ มากกว่าคำพูดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสิเพราะอะไรนะพี่น้องเพราะบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยได้เข้าใจจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรียนรู้จากท่านนบีและเข้าใจจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเวลาที่บรรดาซอฮาบะห์ได้มีการอธิบายอย่างมากเนี่ยเพราะอะไรฮะเพราะว่าตาบีอีนคนที่มาหลังจากซอฮาบะห์เนี่ยเขาได้ถามซอฮาบะห์ ถามซอฮาบะห์ว่าอายะนี้เนี่ยคุณเข้าใจอย่างไรจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเขาก็ได้มีการอธิบายกันเวลาที่มีการเขียนถึงสายรายงานว่ามีการอธิบายอัลกุรอานเนี่ยเราจึงจะเห็นว่าคำอธิบายมาจากซอฮาบะห์อย่างมากเพราะซอฮาบะห์ได้อธิบายด้วยความเข้าใจที่เขาได้จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเพราะในเวลาที่เราเห็นการอธิบายอัลกุรอานจากคำพูดของซอฮาบะห์เนี่ยเราอย่าเข้าใจว่าคำพูดของซอฮาบะห์ซึ่งเราไม่ให้ราคาซอฮาบะห์ไม่ใช่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ใช่แต่ซอฮาบะห์คนที่เรียนรู้จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และคือคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้รับรองพวกเขาไว้ นะรับรองพวกเขาไว้รอฎิยัลลอฮุอันฮุมวะรอฎูอันอัลลอฮฺตะอาลาทรงพอใจพวกเขาและพวกเขาทั้งหลายก็พอใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและบรรดาอุลามะมีความเห็นตรงกันว่าซอฮาบะห์ทุกคนเป็นคนที่อะไรฮะอูดูลเป็นคนที่เชื่อถือได้เวลาที่ซอฮาบะห์รายงานอะไรมาเนี่ยถือเป็นเรื่องที่เราเชื่อถือได้เลยไม่ต้องตรวจสอบว่าถูกหรือไม่ถูกขอแค่เราตรวจสอบว่าสิ่งสิ่งนี้เนี่ยมาจากคำพูดของซอฮาบะห์ เราถือเชื่อถือได้ว่าซอฮาบะห์ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้แบบนี้ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้แบบนี้แล้วการอธิบายตัฟซีรกุรอานเนี่ยเป็นหนึ่งในความรู้ที่บรรดาอุลามะได้บอกว่าเป็นความรู้ที่อะไรฮะความรู้ที่ลามะจาละลิรอ ไม่มีอะไรไม่มีช่องให้ในการใช้สติปัญญาในการคิดเพราะนั้นเวลาที่ซอฮาบะห์ตัฟซีรกุรอานเนี่ยบ่งบอกให้รู้ว่าซอฮาบะห์ตัฟซีรมาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายการเรียนรู้แบบเป็นระบบให้เรารู้ว่า เส้นทางการไปถึงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเป็นอย่างไรเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากเพราะถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยเรามาทำความเข้าใจกันว่าเราต้องไปหาท่านนบีไปหาท่านนบีไปหากุรอานไปหาหะดีษแล้วเราไม่รู้ว่าเส้นทางจะไปอย่างไรเราไม่ได้นั่งเรียนกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยตรงแล้วเราก็ไม่ได้รับวะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยตรงเพราะฉะนั้นต้องมีเส้นทางในการไปหา อัลกุรอาน ต้องมีเส้นทางในการไปหาหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นเราจึงต้องเรียนรู้จากอะไรฮะจากผู้รู้จากบรรดาอุลามะที่ได้รับความรู้จาก ที่เป็นสายรายงานส่งมาให้กับเรา และหนึ่งในมีซาหนึ่งในความโดดเด่นของอิสลามคืออะไรนะพี่น้องคือการที่อิสลามเนี่ยมีสายรายงาน มีการรายงานต่อๆกันมาและสายเป็นศาสนาเดียวที่มีสายรายงานมาจนถึงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเราต้องภาคภูมิใจกับการมีสายรายงานของอิสลามของเราเราจึงต้องจำเป็นที่ต้องให้เกียรติบรรดาอุลามะไม่ข้ามหัวบรรดาผู้รู้เราก็ให้เกียรติบรรดาซอฮาบะห์ให้เกียรติบรรดาผู้รู้ที่เขาได้บันทึกสายรายงานมาให้กับเราให้เกียรติบรรดาผู้รู้ที่เขาได้ทำการกลั่นกรองวิชาการความรู้มาให้กับเราแล้วเราก็เรียนรู้จากบรรดาผู้รู้เหล่านี้แหละเพื่อเราจะได้ไปถึงอะไรฮะไปถึงอัลกุรอานไปถึงหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและนี่คือแนวทางที่บรรดาอุลามะอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ได้วางกันเอาไว้ อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวต่อมาในอายะห์ต่อมานะว่า วะกัฟไฟนาอะลาอาซาริฮิม วะกัฟไฟนาอะลาอาซาริฮิม บิอีซาบนิมัรยัมมุศดดิกันลิมาบัยนะยะดัยฮิมินัตเตารอฮ์วะอาตัยนาฮุลอินญีลฟีฮิฮุดา วะนูรวะนูรวะมุศดดิกันลิมาบัยนะยะดัยฮิมินัตเตารอฮ์วะฮุดาวะเมาอิซะตันลิลมุตตะกีนวัลยะฮกุมอะฮลุลอินญีลบิมาอันซะลัลลอฮุฟีฮ์วะมันลัมยะฮกุมบิมาอันซะลัลลอฮ์ ฟะอูลาอิกะฮุมุลฟาซิกูนและอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวถึงใน ในอายะนี้ต่อมาว่าวะกัฟไฟนาอะลาอาซาริฮิมบิ อีซาบนิมัรยัมมุซัดดิกัลลิมาบัยนะยะดัยแล้วเราก็ได้กอฟไฟนาอะลาอะลาอาซาริมคือเราได้เราได้ ดำเนินการต่อ ดำเนินการต่อจากร่องรอยของพวกเขาเนี่ยด้วยกับอะไรฮะด้วยกับการที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ได้ส่งนบีอีซามาแล้วส่งนบีอีซามาหลังจากที่อะไรฮะหลังจากที่พวกเขาทั้งหลายได้ ศรัทธาต่อบรรดานบีของพวกบันิอิสราเอลซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยนบีนบีนบีมูซา แล้วก็นบีของบันิอิสราเอลก่อนหน้านั้นเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาจึงได้บอกว่าวะกัฟไฟนาอะลาอาซาริฮิมแล้วเราก็ได้มีการอะไรฮะมีการมีการติดตามต่อมา คือให้มีนบีต่อมาจากร่องรอยของพวกเขาเลยเป็นการบ่งบอกให้พวกบันิอิสราเอลได้รู้ว่าอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยได้ส่งนบีมาก่อนหน้านี้แล้วนะแล้วก็มีนบีมาหลายๆท่านนะแต่พวกเจ้ายังทำการฝ่าฝืนกันอยู่อัลเลาะห์จึงบอกว่ากัฟไฟนาอะลาอาซาริมและเราได้ได้มีการส่งต่อต่อมาจากร่องรอยพวกเขาด้วยกับอีซาบนิมัรยัมส่งอีซาบุตรของมัรยัมมาต่อมุซัดดิกัลลิมาบัยนะยะดัยฮิมินัตเตารอห์เพื่ออะไรฮะเพื่อเป็นการมาแสดงการยืนยันกับสิ่งที่มาก่อนหน้านบีมูนบีอีซา ที่มาจากคัมภีร์อะไรฮะมินัตเตารอห์จากคัมภีร์เตารอตคือนบีนบีอีซาเนี่ยมาเพื่อมาทำการยืนยันคัมภีร์เตารอตและอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าวะอาตัยนาฮุลอินญีลแล้วเราก็ได้ให้นบีอีซาเนี่ยได้รับคัมภีร์อินญีล คือเป็นการเน้นย้ำต่อมาเน้นย้ำว่านบีอีซาเนี่ยมาเพื่อเป็นการยืนยันคัมภีร์ก่อนหน้านี้คัมภีร์เตารอตแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้ประทานคัมภีร์อินญีลมาให้กับนบีอีซาอีกฟีฮิฮุดาวะนูร แล้วในนี้เนี่ยในคัมภีร์อินญีลเนี่ยมีทั้งทางนำ วะนูร แล้วก็มีแสงสว่างมีรัศมี วะมุซัดดิกัลลิมาบัยนะยะดัยฮิมินัตเตารอห์แล้วเป็นการยืนยันจากสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ประทานลงมา ก่อนหน้านี้เนี่ยที่มาจากคัมภีร์เตารอห์วะฮูดาวะเมาอิซะตัลลิลมุตตะกีนแล้วก็เป็นทางนำ ฮูดันวะเมาอิซะห์แล้วก็เป็นบทเรียนให้กับบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงทั้งหลายเพราะนั้นตรงนี้นะพี่น้องทั้งหลายอัลเลาะห์ตะอาลาได้ประทานอายะห์กุรอานลงมาเป็นการเตือนเตือนบรรดาอะห์ลุลกิตาบในการที่พวกเขาทั้งหลายได้ทำการหลงลืมหลงลืมจากคัมภีร์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ประทานมาให้กับพวกเขาแล้วก็บิดเบือนคัมภีร์แล้วอัลเลาะห์ตะอาลาก็ประทานคัมภีร์ต่อมาอีกส่งนบีต่อมาอีกเพื่ออะไรฮะเพื่อเป็นการสำทับเป็นการเน้นย้ำกับพวกเขาว่าให้ยืนหยัดอยู่กับกับหลักการที่อัลเลาะห์ตะอาลาประทานลงมาให้ วะฮูดาวะเมาอิซะตัลลิลมุตตะกีนแล้วก็เป็นทางนำและเป็นบทเรียน ให้กับบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงทั้งหลาย วัลยะฮกุมอะฮลุลอินญีล และโอ้อะฮลุลอินญีลโอ้ผู้ที่ได้รับคัมภีร์อินญีลคือบรรดาผู้ที่อะไรฮะบรรดาผู้ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ส่งนบีนบีอีซาแล้วก็คัมภีร์อินญีลมาให้กับพวกเขาเนี่ยก็คือพวกไหนฮะพวกบันิอิสราเอลอัลเลาะห์ตะอาลาจึงบอกว่าวัลยะฮกุมอะฮลุลอินญีลโอ้บันิอิสราเอลที่พวกเจ้าทั้งหลายได้รับคัมภีร์คัมภีร์อินญีลเนี่ยพวกเจ้าทั้งหลายจงตัดสินบิมาอันซะลัลลอฮุฟี จงตัดสินด้วยกับสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงประทานลงมาในอายะก่อนหน้านี้เนี่ยที่เราได้พูดคุยกันมาเนี่ยสองสามวันก่อนหน้านี้เนี่ยว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้พูดถึงอะไรฮะพูดถึงพวกพวกบันิอิสราเอลที่เขาได้ได้มีการบิดเบือนคัมภีร์ได้มีการฝ่าฝืนคำสั่งในคัมภีร์แล้วก็ตัดสินด้วยกับสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในคัมภีร์แล้วก็พยายามมาถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่งคนมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้มาเพื่อที่จะเชื่อแต่มาเพื่อที่อะไรฮะ มาเพื่อที่จะเอาข่าวข่าวไปบอกกับบาทหลวงของพวกเขาแล้วมาเพื่อที่จะจะมามาลองลองลองคำถามท่านนบีถ้าท่านนบีตอบตรงกับสิ่งที่เขาได้บิดเบือนไปแล้วเนี่ยก็ให้เขาเอามาแต่ถ้าหากท่านนบีตอบไม่ตรงกับสิ่งที่เขาได้บิดเบือนมาแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องไม่ต้องรับจากสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วางมาอัลเลาะห์ตะอาลาจึงได้มาเตือนสำทับในอายะนี้อีกว่าวัลยะฮกุมอะฮลุลอินญีลบิมาอันซะลัลลอฮุฟี และโอ้ผู้ที่ได้รับคัมภีร์อินญีลจงทำการตัดสินด้วยกับสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ประทานลงมาในคัมภีร์อินญีลนั้น วะมัลลัมยะฮกุมบิมาอันซะลัลลอฮ์ฟะอูลาอิกะฮุมุลฟาซิกูนและใครก็ตามที่ไม่ยอมตัดสินด้วยกับสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ประทานลงมาเนี่ยฟะอูลาอิกะฮุมุลฟาซิกูนคนเหล่านี้เนี่ยพวกเขาทั้งหลายถือเป็นผู้ที่ ถือเป็นบรรดาผู้ที่ได้ ทำบาปอย่างมากมายคนฟาซิกคือคนทำบาปอย่างมากมาย ในอายะนี้อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทำการเตือนเตือนบรรดา บันิอิสราเอลแล้วก็เตือนบรรดามุมินว่าอย่าเดินตามร่องรอยตามเส้นทางที่บันิอิสราเอลได้เดินในบนบนเส้นทางนั้นแล้วก็ได้หลงทางแล้วก็ได้ทิ้งการยืนหยัดบนหลักการที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้วางมาให้ อัลเลาะห์อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงตรัสต่อมาว่าวะอันซัลนาอิลัยกัลกิตาบะบิลฮักมุซัดดิกัลลิมาบัยนะยะดัยฮิมินัลกิตาบิวะมุฮัยมินันอะลัยฮิ และเราได้ประทานคัมภีร์มาให้กับเจ้าคือคัมภีร์อะไรฮะคัมภีร์อัลกุรอานให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบิลฮักด้วยกับการเป็นคัมภีร์ที่มีความสัตย์จริงมุซัดดิกัลลิมาบัยนะยะดัยฮิมินัลกิตาบเป็นคัมภีร์ที่มาทำการยืนยันกับคัมภีร์ที่มาก่อนหน้านี้ ก็คืออะไรฮะอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวว่าในหลายๆอายะห์ว่าการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มาเนี่ยเป็นการมาที่มีการกล่าวเอาไว้ในคัมภีร์เตารอตในคัมภีร์อินญีล วะมุฮัยมินันอะลัยและอัลกุรอานเล่มนี้เนี่ยเป็นมุฮัยมินันอะลัยคือเป็นคัมภีร์ที่มาอะไรฮะคัมภีร์ที่มากบคัมภีร์ทั้งหลายทั้งหมดเลยหมายความว่ากฎเกณฑ์ใดก็ตามที่ได้ค้านกับคัมภีร์ที่มาคัมภีร์หลังเนี่ยคัมภีร์คัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยก็ให้เรายึดไหนฮะให้เรายึดในคัมภีร์อัลกุรอานเป็นหลัก อย่ายึดเอาในคัมภีร์ที่ อะไรฮะได้ถูกบิดเบือนเอาบิดเบือนไปแล้วแต่ให้ยึดเอาในสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ได้ประทานลงมาในอัลกุรอานเป็นหลักเพราะอัลกุรอานเนี่ยมุฮัยมินันอะลัยเป็นคัมภีร์ที่มาตัดสินคัมภีร์ทุกคัมภีร์ ฟะฮกุมบัยนะฮุมบิมาอันซะลัลลอฮ์อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงเน้นย้ำไปอีกว่าจงตัดสินกับพวกเขาระหว่างพวกเขาเวลาที่มีการต้องทำการตัดสินเนี่ยจงตัดสินระหว่างพวกเขาด้วยกับสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ได้ประทานลงมาคือตัดสินด้วยกับอัลกุรอานแล้วก็ด้วยกับหะดีษวะลาตัตตะบิอะฮวาอะฮุมอัมมาจาอะกะมินัลฮัก และอัลเลาะห์ตะอาลาบอกกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าให้ตัดสินระหว่างพวกเขาด้วยกับสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ประทานลงมาและอย่าเดินตามอารมณ์ใฝ่ต่ำของพวกเขา คือเวลาพวกยิวพวกบันิอิสราเอลพวกอะห์ลุลกิตาบพวก ยะฮูดและก็นะซอรอเนี่ยมาขอให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตัดสินและพวกเขาทั้งหลายจะมีมีอารมณ์ใฝ่ต่ำของพวกเขามามีอารมณ์ของเขามาว่าต้องการให้ตัดสินเป็นแบบนั้น ให้ตัดสินเป็นแบบนี้อัลเลาะห์ตะอาลาบอกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าวะลาตัตตะบิอะฮวาอะฮุมอัมอัมมาจาอะกะมินัลฮัก อย่าไปเดินตามอารมณ์ใฝ่ต่ำของพวกเขา นะ แต่ให้เดินตามสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ประทานมาให้กับเจ้า จากสิ่งที่เป็นความถูกต้องเป็นสัจธรรม ลิกุลลิน ญะอัลนามินกุมชิรอะตัวะมินฮาจาและสำหรับทุกๆคนคือทุกๆประชาชาติทุกๆนบีเนี่ยทุกประชาชาติเนี่ยญะอัลนามินกุมชิรอะตัวะมินฮาจาเราได้ทำให้มีอะไรฮะมีชิรอะตันวะมินฮาจามีบทบัญญัติมีชะรีอะห์วะมินฮาจาแล้วก็มีอะไรฮะมีมันฮัจ มีวิธีการมีมันฮัจมี รูปแบบมีแนวทางในการยึดถือ วะลาชาอัลลอฮุละญะอะละกุมอุมมะตันวาฮิดะห์และถ้าหากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสงค์เนี่ยพระองค์ก็ทำให้พวกเจ้าเนี่ยเป็นประชาชาติอะไรฮะเป็นประชาชาติเดียวกันไปเลย วะลากินลิยับลูวะกุมฟีมาอาตากุมแต่อัลลอฮฺตะอาลาต้องการที่จะทดสอบพวกเจ้า ในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ประทานมาให้กับพวกเจ้าหรือว่าในสิ่งที่พวกเจ้าทั้งหลายได้รับมา อัลลอฮฺตะอาลาได้เอามาให้กับพวกเจ้าฟัสตะบิกุลค็อยรอต และพระองค์ได้บอกว่าจงแข่งขันกันในเรื่องของการทำความดีอิลัลลอฮิมัรญิอุกุมญะมีอันฟะยุนับบิอุกุมบิมากุนตุมฟีฮิตัคตะลิฟูน เพราะฉะนั้นอิลัลลอฮิมัรญิอุกุมจงกลับไปหาอัลลอฮ์ อิลัลลอฮ์ไปสู่อัลลอฮ์มัรญิของพวกเจ้าเนี่ยก็คือแหล่งที่แหล่งแหล่งที่จะกลับไปหาของพวกเจ้าเนี่ยหรือว่าแหล่งอ้างอิงของพวกเจ้าแหล่งที่พวกเจ้าทั้งหลายจะกลับไปหาเวลาที่มีความขัดแย้งกันเนี่ยให้กลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาญะมีอันกันทั้งหมดเลย ฟะยุนับบิอุกุมบิมากุนตุมฟีฮิตัคตะลิฟูนพระองค์ก็จะทำการอะไรฮะทำการบอกกับพวกเจ้าด้วยกับสิ่งที่พวกเจ้าทั้งหลายได้มีความขัดแย้งกันไปในอายานี้เนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกกับเราเน้นย้ำกับเราว่าให้เรากลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องทั้งหลายแล้วเราจะกลับไปหาอัลลอฮฺตะอาลาอย่างไง ในวันนี้เนี่ยบรรดาอุลามะได้บอกว่าไลซัชชะอันตัสตะดิล วะลากินนัชชะไกฟะตัสไกฟะตัสตะดิล ไม่ได้ถือว่าเป็นประเด็นในการที่เจ้าจะยกหลักฐานเพราะอะไรพี่น้องเพราะทุกคนยกหลักฐานกันหมดคอวาริจก็ยกหลักฐานมุรญิอะห์ยกหลักฐานพวกยะฮ์มียะห์ยกหลักฐานพวก พวกอาชัยรอยกหลักฐานพวก มาตุรีดียะห์ยกหลักฐานพวกยะฮ์มียะห์ยกหลักฐานพวกต่างๆนี้เนี่ยยกหลักฐานกันหมดเพราะฉะนั้นอุลามะจึงบอกว่าในวันนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเราสักแต่ว่าจะยกหลักฐาน หรือไม่ว่าบางทีเราบอกว่าเรามีหลักฐานแต่เราไม่ยกหลักฐาน แต่อุลามะได้บอกว่าวะลากินนัชชะไกฟะตัสตะดิลแต่ที่จะเอาก็คืออะไรฮะเราจะยกหลักฐานอย่างหลักฐานอย่างไร อุลามะจึงได้วางรูปแบบในการเรียนรู้มาให้กับเราในการยกหลักฐานมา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 ให้กับเราว่ามีหลักการพิจารณาอัลกุรอาน หลักการพิจารณาหะดีษมีหลักอุซูลุลฟิกหลักในการที่เราจะเข้าใจวิชาการศาสนาเราจึงเห็นว่าหลักการในการเรียนรู้นะพี่น้องฮะไม่มีอุลามะท่านไหนที่จับกุรอานเล่มเดียวมาแล้วก็เอามาบอกว่าฉันจะเอากุรอานมาสอนกับพวกเจ้าฉันจะเอาแต่คัมภีร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีอุลามะท่านไหนเขาทำแบบนี้ แต่อะไรฮะแต่อุลามะเรียนรู้กันเป็นสิ้นศีละ เรียนรู้กันเป็นสายโซ่เรียนรู้กันเป็นสายรายงานเรียนรู้กันต่อๆมาและการที่เราจะเข้าใจกุรอานได้ด้วยการผ่านอุลามะไม่มีใครอ่านกุรอานแล้วก็เข้าใจเองเพราะนั้นบางครั้งเนี่ยพี่น้องเวลาที่เราได้บอกว่าเรากลับไปหากิตาบุลลอฮ์แล้วกลับไปหาหะดีษเนี่ยไม่ได้หมายความว่าให้เราเอาแบบชุยๆนะ ไม่ได้หมายความว่าให้เราเราบอกว่าอัลลอฮ์ตะอาลาผู้ตัดสินนบีผู้ตัดสินแล้วเราก็ยกหลักฐานเราเองไม่ใช่ กุรอานมีตัฟซีร ตัฟซีรมีวิชาตัฟซีร มีอะไรฮะมีรูปแบบในการตัฟซีรว่าเราจะตัฟซีรกุรอานอย่างไร แล้วในการตัฟซีรกุรอานอย่างไรเนี่ยมีอุซูลตัฟซีรก็คือรากฐานในการอธิบายกุรอาน บรรดาอุลามะจึงบอกว่ามันฮุริมัลอุซูลฮุริมัลอุซูลใครก็ตามที่ไม่มีอุซูลไม่มีวิชารากฐานต่างๆเหล่านี้เนี่ยไม่มีทางที่จะไปถึงได้ และนี่คือแนวทางของบรรดาอุลามะอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ในการที่จะเรียนรู้ในหลักการกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายเราจึง ขาดการเรียนรู้จากบรรดาอุลามะไม่ได้ เราจึงขาดการค้นคว้าจากตำราไม่ได้ ขาดการดูหนังสือตัฟซีรไม่ได้ตัฟซีรในวันนี้นะพี่น้องเวลาที่เราอยากจะเรียนรู้ตัฟซีรกันเนี่ยไม่ใช่เราจับกุรอานกันมาแล้วก็เอามาสอนเลยนะ มีตัฟซีร บินมะซูรมีตัฟซีรบิรรอ ตัฟซีรมะซูรคือตัฟซีรด้วยกับหลักฐาน เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าเราเอาหลักฐานเนี่ยก็จงเรียนรู้ตัฟซีรจากหลักฐานหลักฐานเนี่ยคืออะไรพี่น้องตัฟซีรกุรอานด้วยกับกุรอานตัฟซีรกุรอานด้วยกับซุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตัฟซีรกุรอานด้วยกับคำพูดของบรรดาซอฮาบะห์การปฏิบัติของบรรดาซอฮาบะห์ที่บรรดาซอฮาบะห์ได้รายงานจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาให้กับเราเพราะฉะนั้นอัลลอฮฺตะอาลาได้ได้คือครั้งหนึ่งนะพี่น้องมีคนบอกกับอิหม่ามมาลิกว่า ประเด็นนี้เนี่ยเรื่องนี้เนี่ยเรื่องศาสนานี้เนี่ยง่ายๆอิหม่ามมาลิกได้บอกว่าไลซะฟิดดีนิชัยอุนซะฮล ในเรื่องศาสนาเนี่ยไม่มีอะไรที่เป็นเรื่องง่ายๆ เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกอิหม่ามมาลิกได้บอกว่าเพราะอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าอินนาซะนุลกีอะลัยกะกอลันซะกีลาแท้จริงเราจะเอาคำพูดที่หนักหน่วงเนี่ยลงมาให้กับเจ้า คำพูดที่หนักหน่วงคืออะไรฮะอัลกุรอานคำพูดที่หนักหน่วงลงมาให้หมายความว่าอิหม่ามมาลิกกำลังจะบอกว่าการเรียนรู้เนี่ย เราต้องเรียนรู้ด้วยกับ อะไรฮะความเพียรพยายาม และอิหม่ามซุฮรีได้บอกว่า มันยะตลุบุลอิลม์จุมละซะฮบะอันฮุจุมละ มันรอมัลอิลมจุมละซะฮบะอันฮุจุมละใครก็ตามที่ได้เรียนรู้แบบ ทีเดียว ความรู้ก็จะไปแบบทีเดียวเหมือนกันอินนามายุตลบุลอิลม์อะลามัรริลอัยยามิวัลลยาลีแต่ว่าการเรียนรู้นั้นต้องเรียนรู้ไปแบบอะไรฮะ ให้มันผ่านข้ามคืนข้ามวันไปคือใช้เวลาอย่างมากเพราะฉะนั้นเรากลับมากลับมาทำการเรียนรู้กันทำความเข้าใจ สิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาประทานลงมาผ่านบรรดาอุลามะที่ได้ บันทึกบรรดาคัมภีร์ต่างๆบันทึกการอธิบายอัลกุรอานต่างๆได้บันทึกไว้ไว้ไว้ให้กับเราเพื่อเราจะได้กลับไปสู่หลักฐานได้อย่างถูกต้องตามรูปแบบที่อะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เขาทำกันสำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์